ชุมชนบ้านดอนผอุงเป็นชุมชนที่อยู่กับบ่อขยะ แม้ไม่มีการระบาดของไวรัสโควิด -19 ที่นี่ก็พบกับข้อท้าทายมากมายอยู่แล้ว โรงเรียนบ้านดอนผอุงจึงพยายามมอบทักษะชีวิตที่อยู่นอกเหนือตำราเรียนให้กับเด็กที่นี่ วันนี้ที่โรงเรียนบ้านดอนผอุงอำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี มีบุญกุ้มข้าวใหญ่ ซึ่งชาวบ้านจะนำข้าวมาบริจาคให้กับโรงเรียน และมีพิธีทำขวัญข้าวด้วย ขณะที่ผู้ใหญ่เตรียมงานห่อข้าวต้ม ในห้องครัวเด็กๆก็ขมักเขม้นกับการเตรียมอาหารกลางวัน เพราะที่นี่เด็กนักเรียนคือพ่อครัวแม่ครัวของโรงเรียน
มาทำกับข้าวช่วยครูค่ะ
วันนี้ก็จะทำเป็นอาหารกลางวันเป็นน้ำยาขนมจีนไก่กะทิค่ะ แล้วก็พะโล้เป็ดค่ะ
โสภิดาสมบัติวงศ์นักเรียนชั้นป .6 ตอนนี้เธอเป็นแม่ครัวของโรงเรียนเต็มตัวแล้ว น้องฟังทำเป็นมีอะไรบ้าง
มีต้มพะโล้ต้มข่าไก่ น้ำยาขนมจีน ลาบไก่ ผัดกะเพรา ข้าวผัด
แม้ต้องหยุดเรียน แต่โสภิดาก็สามารถทำอาหารคุณภาพกินเองที่บ้านได้
ช่วงโควิด-19 ค่ะ ก็โรงเรียนไม่ได้มาก็ทำอาหารให้ตากับยายกินที่บ้านค่ะ
กลับบ้านเพิ่นก็หุงข้าวก็ทำกับข้าวผู้ปกครองคือแม่นี่เนาะก็สบายใจนั่นนะค่ะ ว่าลูกหลานมาเรียนอยู่นี่เพิ่นก็หัดให้เป็นเบิดทุกอย่าง
เช่นเดียวกับศิริลักษณ์โสวรรณี นักเรียนชั้นม.1 ที่กลับมาช่วยทำกับข้าวที่โรงเรียนวันนี้ ก็นำทักษะชีวิตที่ได้ติดตัวไปด้วย
ทำกับข้าวเป็นค่ะ แล้วก็อยู่ที่บ้านหนูก็ปลูกผักเอาไว้ทำกับข้าวในบ้านค่ะทำแบบเกษตรอินทรีย์ค่ะ
โรงเรียนบ้านดอนผอุงเริ่มสร้างแม่ครัวเด็กมา 4 ปีแล้ว ตอนนี้เด็กนักเรียนสามารถจัดการเองได้ทุกอย่าง
2 ปีหลังมานี้ก็เริ่มวางมือได้แล้วครับเพราะนักเรียนเขาจะทำเองได้หมด แม่ครัวที่เป็นเด็กๆนักเรียนจริงๆเนี่ยครับแต่มีองค์ความรู้เหมือนกับผู้ใหญ่ มีความสามารถเหนือกว่าผู้ใหญ่บางคนด้วยซ้ำไปครับ
ชุมชนบ้านดอนผอุงอยู่กับบ่อขยะขนาดใหญ่ มีปัญหาเรื่องมลภาวะอยู่แล้ว ด้านผู้ปกครองของเด็กเองหลายคนก็ไปคัดแยกขยะขาย ทำให้ดูแลเรื่องอาหารได้ไม่ดีพอ แต่ทักษะที่ได้จากโรงเรียน ถึงแม้ต้องอยู่บ้านเพราะโรงเรียนปิด เด็กๆก็สามารถทำอาหารที่มีคุณภาพกินเองได้
ที่นักเรียนที่อยู่ที่นี่ส่วนมากก็จะเป็นนักเรียนที่ขาดแคลน นะครับผู้ปกครองก็จะต้อง <coughs> ทำงานหามรุ่งหามค่ำทำงานหนักกว่าธรรมดาแต่ทีนี้ เมื่อเขาไปแต่เช้า กลับค่ำ ลูกก็จะต้องเป็นคนทำกับข้าวให้กินผมมั่นใจเลยว่า นักเรียนเอาไปใช้ประโยชน์ได้อย่างสูงสุด จนจับต้องได้เป็นรูปธรรมนะครับ
เรามุ่งหวังที่จะให้นักเรียนของเราเนี่ย พึ่งพาตนเอง
ทักษะการพึ่งตนเองนอกจากสามารถแก้ไขปัญหาตอนนี้ได้ ไม่ว่าจะต้องเจอกับอะไรอีกในอนาคตเด็กเหล่านี้ก็จะสามารถผ่านมันไปได้เช่นกัน
คือจุดมุ่งหมายของโรงเรียนเนี่ยนักเรียนทุกคนเนี่ยหนึ่งละจะต้องอ่านออกเขียนได้นี่มาเป็นอันดับหนึ่งสองนักเรียนจะต้องมีทักษะอาชีพที่เขาสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของเขาได้ นักเรียนตั้งแต่ระดับป.2 ขึ้นไปของโรงเรียนผมเนี่ย จะหุงข้าวเป็นทุกคน แล้วก็นักเรียนก็จะทำอาหารเป็นทุกคนการประกอบอาหารกลางวันของผมไม่ได้จ้างแม่ครัวมาประกอบอาหาร
นอกจากมอบทักษะชีวิตให้กับนักเรียนแล้วโรงเรียนแห่งนี้ยังส่งต่อแนวคิดเรื่องอาหารปลอดภัยไปยังผู้ปกครองผ่านตัวเด็กด้วย
แล้วแม่ก็บอกว่าอยากลองกินแบบที่บ้านทำให้แม่ดูหน่อยที่บ้านก็ทำค่ะ แม่ก็บอกว่าอร่อยอยู่นะแล้ว
ก็รู้สึกดีใจค่ะที่ได้ทักษะการทำอาหารมา แล้วเอาไปทำให้ตากับยายกินหรือเอาไปประกอบอาชีพได้ค่ะ
โควิด -19 เปลี่ยนทั้งคนเปลี่ยนทั้งโลกความมั่นคงทางอาหารจะเกิดขึ้นได้อย่างยั่งยืนต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกฝ่าย การพึ่งตนเองต้องสร้างตั้งแต่เด็กส่วนเกษตรกรก็ต้องปรับตัวหาช่องทางใหม่ๆนำอาหารปลอดภัยไปสู่ผู้บริโภคส่วนผู้บริโภคก็ต้องพยายามพึ่งพาตนเองให้ได้มากที่สุด ในอนาคตไม่ว่าจะพบกับวิกฤตอื่นใดอีกทุกคนจะรอดขอบคุณที่รับชมดิฉันและทีมงานวันนี้สวัสดีค่ะ